ผมอยากมีคำถามครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคือ เราไม่ยกเลิกการลอยกระทงหรือลอยโคมเพื่อเป็นปัญหาแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราดีไซน์ ประเพณีเนี้ยใหม่ อยากถามว่าทุกคนอยากจะดีไซน์ไงเอาแบบ
อืม โหเป็นคำถามที่ดีโคตรอืมดีมาก
เริ่มพี่นุชก่อนอ่ะ
อืม หมายถึงในส่วนของ
ๆแต่เราต้องพูดก่อนนะ
ลอยกระทงเหรอ
ก่อนที่เราจะพูดการก่อนที่เราจะพูด วิธีการ adapt เราก็ต้องดูกันก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไรจริงไหม เราต้องยอมรับก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วเราถึงค่อยมาดูอีกทีว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไงซึ่งเราจะไม่พูดถึงปัญหาส่วนนั้นเพราะว่าตอนแรกเราพูดกันแค่ว่าตอนเด็กๆเรารู้สึกยังไงกับมันใช่ไหมล่ะ
อืม อืมอืมอืมใช่
อืมเพราะงั้นเรามานั่งคุยถึงเรื่องปัญหากันก่อนว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่ง
อืม
ตอนแรกอ่ะมัน ฉันจะพูดในมุมมองฉันก่อนนะก็คือตอนแรกอ่ะการลอยกระทงอ่ะปีแรกๆมันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะของฉันอ่ะมันลอยในฝายมันลอยในแม่น้ำพวกเราอ่ะจะนับถือเราจะยึดถือกันว่าเราจะลอยกระทงในแม่น้ำเท่านั้น แล้วในแม่น้ำเนี่ยมันจะไหลกันอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาจริงไหม แล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆจนไปสุดอ่าวไทยแล้วก็ออกอ่าวไทยโดยความเชื่อดั้งเดิมเราเชื่อกันอย่างนั้น
อืม
ปัญหามันเรื่องกระทงติดขังในที่ต่างๆมันเลยไม่มี แต่ ยุคพอยุคมันเปลี่ยนผ่าน
มันก็จะไป
อืม
แล้วมันก็จะลงไปในทะเลแล้วก็สร้างปัญหาในทะเล
ใช่
very good
อืมนั่นแหละแต่เราคิดว่ามันมีปัญหากันน้อยไงเราก็เลยยึดถือกันแบบนั้นแล้วคนที่เล่นลอยกระทงแต่ก่อนอาจจะไม่เยอะขนาดนั้น มันก็เลยเราก็เลยก็มองว่าอาจจะมีปัญหาแต่พอมามันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเพราะว่าอะไรคนเริ่มลอยกระทงในพื้นที่แม่น้ำปิดมากขึ้น
ใช่
และคนร่วมเทศกาลมากขึ้นทุกปีทุกปี
อืม
เออถ้าที่พี่อืม
ประชากรเยอะขึ้นด้วยแหละประชากร
เออเออ
โลกเยอะขึ้นด้วยแหละ
ใช่เออฉันเออ
ส่วนหนึ่งอันนั้นก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะในการทำให้แม่น้ำมันเสียแต่ผมมองอีกเพิ่มอีกอันหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของกระทงด้วยเพราะว่า
อืม ว่า อืม
ด้วยความยุคสมัยก่อนอ่ะ
อืม
กระทงอ่ะเราจะใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติแทบจะ100%ด้วยซ้ำ
ใช่
แต่พอปัจจุบันมี
ไม่มีตะปู ไม่ใช้ตะปูด้วยใช้ไม้กัดไม้กัดจากรากทางมะพร้าว
ใช่มี คือมัน
ใช่แต่ก่อนใช้ไม้
จำได้
ใช่
กัดไง
อืม
ใช่คือมันกลายเป็นว่าพอช่วงหลังมันมีเรื่องของอุปกรณ์ตรงเนี้ยมันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นแม็กหรือพวก
ตะปู
เขาเรียกว่าอะไรอะตะปูอะไรพวกนี้
ตะปูหมุด
อืม
ไหนจะเป็นเรื่องของการใช้ขนมปังอีกซึ่งมันผมเลย
หมุดหมุดเหล็ก
อืม
แบบมัน
โหขนมปังนี่ต้องพูดด้วยนะอืมเดี๋ยวต้องพูดอืม
อืม มันเลยทำให้แบบว่า ทำให้การย่อยสลายของพวกเนี้ยมันค่อนข้างยากยากแล้วก็ทำให้
อืม
ช้าจนทำให้ต่อให้คุณเก็บขยะมาทั้งหมดแต่ไอ้พวกตัวที่มันจุ่มลงไปข้างล่างมันก็ยังไปกองกัน
อืม
ก็ทำให้ น้ำเน่าอ่ะ
มันเก็บไม่หมดเออมัน
อืม
ส่วนหนึ่งกับใบตองมัน
เน่า
อืม
เน่าพอใบตองมันเริ่มเน่าข้างล่างมันก็จะแม่น้ำตรงนั้นมันก็จะเกิด
อืม
ทำให้แบบแม่น้ำมันเน่าเสียไปอีก
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเท่าที่ฉันเห็นนะก็คือมันจะไหลไปตามฝายฝายฉันมันจะมีแม่น้ำไหลจะไปเรื่อยๆไงแล้วมันจะไม่อุดตันแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปด้วยก็คือเรามีการสร้างกั้นเขื่อนนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำอะไรที่มันทำให้มันน้ำมันไม่ได้ไหลไปทะเลโดยตรงแล้วไงเมื่อเทียบกับ
อืมอืมอืม
หลายปีหลายสิบปีก่อนนะพอเป็นงานปุ๊บความอุดตันนู่นนี่นั่นก็เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ตันเข้าไปใหญ่ฉันจะจำได้เลยว่าแกเคยป่ะว่าจำได้ป่ะว่าการลอยกระทงครั้งแรกของพวกเราทุกคนเป็นยังไงบ้างของฉันฉันจำได้ว่าแม่ฉัน
อืม อืม
ด้วยความที่ฉันเด็กมากแม่ฉันบอกว่าลอยกระทงไม่ต้องออกไปไหนหรอก เขาให้ฉันลอยกระทงในบ้านเว้ย หลังบ้าน
เออลอย
อื
เออว่า
ในโอ่ง
เออใช่ในโอ่งใช่ฉันจำได้ว่าวันแรกของการลอยกระทงปีแรกในชีวิตอ่ะคือลอยกระทงหลังบ้านในโอ่ง
ม
ก็คือฉันกับแม่เรามานั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็มานั่งเย็บกระทงเย็บกระทงแล้วก็อาลูกแล้วเราก็ไปลอยกระทงแล้วเขาก็นั่นแหละก็อธิษฐาน
เออ
ตามประเพณีปกติแล้วเราก็ลอยกระทงทิ้งไว้หลังบ้านแล้วก็จุดเทียนจุดอะไรตามปกติแล้วพอเทียนมันดับแล้วแม่ก็บอกไปรุดแล้วก็ไปเก็บกระทงมาแล้วก็เอาไปทิ้งปกติเลยอืม อันนี้คือครั้งแรกของฉัน
อืม
แต่นี้ก็เคยนะเคยลอยในแบบ
อืม อืมโอ่ง
บ่อปลา ที่บ้านตัวเองอ่ะ
อืมใช่แล้วซึ่ง ฉันคิดว่าแบบนั้นคือมัน safe กับตัวเราสำหรับที่เป็นเด็กด้วยไงเขาก็แบบกลัวเป็นห่วงนู่นนี่นั่นเนาะเขาเห็นเราเป็นเด็กอยู่ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเยอะแต่เขาก็แบบยังอยากทำประเพณีแล้วก็แบบให้ฉันได้มีส่วนร่วมซึ่งมันก็จะ
อืม
save เรื่องขยะระดับหนึ่งเออไม่ไปเน่าเสียในน้ำด้วย
อืม
อืม
อืมของผมมันจะเป็นไอ้นี่ของผมเป็นคือมันจะมีสวนอยู่ในจุดหนึ่งอยู่แล้วแต่มันเป็นพอตอนก่อนเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเราก็ลอยตามประเพณีไปแหละซึ่ง
อืม
อืม
เพิ่งมันพอเราโตมาเราก็จะรู้ว่าตรงนั้นมันคือตัวเป็นแม่น้ำระบบปิดแล้วคือพอหมดเทศกาลเขาก็จะมาเก็บขยะตรงรอบๆนั้นนะซึ่งมันก็จะเห็นเป็นฟองบดๆกันเต็มไปหมด
ปกติ เข้าใจ อืมเราจะได้เรียนรู้จากความล้มเหลวความผิดพลาดและความสับปะรังเคนั่นแหละ
ก็ชอบพาไป ตรงแบบเขาเรียกว่าทะเลอะไรเงี้ยก็คือจะไปลอยแถวตรงทะเลกันเพื่อให้แบบกระทงมันลอยไปตามทะเล
อืม
แต่สุดท้ายมันไม่ได้ลอยไปตามทะเลหมดไงมัน
อืม
เออ
ซัดเข้าฝั่งไง
ใช่เราเริ่มเห็นปัญหาพวกนี้มากขึ้น
ใช่ครับ
อืมของผม
อืม
นะ
เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยไปลอยหลังวัดซึ่งมันจะมีแบบเป็นคลองเล็กๆอ่ะมันเป็นคลองแม่น้ำน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยที่ปล่อยออกมา
อ่า เออ
ลอยแล้วคือ ความที่น้ำมันก็คือแรกๆเมื่อก่อนเนี่ยคือมันไอเนี่ยเราพอเราไปลอยมันส่งกลิ่นเหม็น
น้ำตาลน้ำตาลปะ เออ
ผมไม่รู้เหมือนกันโรงงานน่าจะย้อมผ้า
เขียวเขียวน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างงี้ปะอืมนั่นแหละ
เออคือแล้วมันส่งกลิ่นเหม็นน่ะ
เออ
หลังๆตรงนั้นก็ไม่ได้ถูกคนไปไอ้นี่กันแล้วอ่ะไปลอยกระทงกันแล้วอ่ะพี่
อ่าใช่
ประมาณว่าเขาคือมันด้วยความที่กลิ่นมันเหม็นมากๆคนก็เลยไม่ไป
อ่าถูกต้อง
ก็ ไม่รู้ว่าตอนแรกว่ามันมาจากด้วยตัว กระทงเองหรือว่าด้วยตัวที่มันโรงงานมันทิ้งน้ำเสียลงมาด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อ่า
มันก็เลยทำให้ตรงนั้นเป็นปัญหา
อืม
อืม
อ่ะเราก็จะเห็นใช่ไหมว่าปัญหาของกระทงก็คือเรื่องของการที่แบบเน่าเสียแล้วก็สองก็คือการใช้อุปกรณ์กระทงที่เปลี่ยนไปเราขี้เกียจมากขึ้นก็เลยใช้หมุดเหล็กใช้ตะปูใช้นู่นนี่นั่นใช่ไหม อ่าคราวนี้พวกหมุดเหล็กก็จะ
อืม
ไม่ไม่ไม่
ไปเป็นปัญหาต่อสิ่งมีชีวิตพวกปลาพวกอะไรอย่างนี้อีก
ใช่มันไม่เชิงขี้เกียจนะพี่มัน
อืม
คือบางทีพวกหมุดไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ยมันเสียเวลาในการทำไง
ใช่ถูกต้องไงก็นั่นแหละความสะดวกสบาย
เออความสุขสบาย
ก็นั่นแหละแล้วต่อมาปัญหาคือพอคนเริ่มรู้สึกว่าอ่ะกระทงมันเริ่มเน่าเหม็นเริ่มนู่นนี่นั่นมันเริ่มเยอะคนไปเปลี่ยนใช้อะไรครับ
ก็ไปใช้
กระทง
น้ำแข็ง
พวก
ขนมปัง
ขนม
ขนมปัง
เออเป็นไงครับ
ขนมปังกันถังอะไรเลย
ขนมปังมาก่อนแล้วค่อยน้ำแข็ง
ขนมปัง อ่ะเรามาคุยกันดีกว่าว่าขนมปังมันดีจริงๆหรือเปล่า
เน่าสิ
ไม่
ขนมปังมันก็เน่าอ่ะดิ
เออ
เออถ้าน้อยจำนวนน้อยผมว่ามองว่ามันก็โอเคได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามัน
ใช่ใช่
ใช่
เยอะแบบ
ต้องพูดอย่างนี้ครับ
มันเยอะเกินไป
เออ
คือ
มันก็น่า
ใช่ไง
ใช่คือต้องบอกว่าเหมือนผมจำได้ว่าสโลแกนที่เขามาเปลี่ยนเป็นขนมปังเขาใช้เหตุผลว่า เป็นอาหารปลาได้
อ่าเป็นอาหาร
ถูก
ซึ่ง
ปลาได้ใช่
อ่ะซึ่งตอนแรกอ่ะฉันคิดว่าไอเดียนี้ก็ดีนะเว้ยแต่
ซึ่ง ผมไม่เคยมองว่ามันดีเลยพี่คือพี่ลองคิดดูนะพี่เป็นคนที่จู่ๆมีคนเอาขนมเอาของกินมาให้พี่แม่งเยอะๆอะถามจริงกินหมดไหม
เหรอ เออเออ
ไม่หมด
เข้าใจเข้าใจเออ
นั่นแหละแล้วไม่หมดมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะนั่นก็เน่า
เออ
มันก็เน่า
ก็เสีย นั่นคือสิ่งที่ผมคิดด้วยแบบ
สำหรับฉัน สำหรับฉันตอนแรก get ป่าว่าแบบว่าฉันคิดว่าเออมันคงจะไม่เยอะมันคงจะนิดนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเออ
สักพักแม่งมา
เราคิดว่าเราคิดว่าครึ่งหนึ่ง
โคตรเยอะ
get ป่ะก็คือคนในช่วงแรกๆ phase แรกคนเราอ่ะจะลอยกระทงกระทงที่มันเป็นต้นกล้วยเป็นหลักใช่ป่ะ แล้วมันจะมีแค่ส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนมาเป็นขนมปัง
อืม
get ไหม
อืม
เออซึ่งมันจะไม่ได้เยอะมากแต่พอคนเริ่มเห็น
อืม
แต่ประเด็นคือเปลี่ยนเยอะ
ว่า แล้วมันเปลี่ยนทั้งหมดไง เออถ้าบางส่วนนะมันพอเข้าใจได้แต่พอเปลี่ยนทั้งหมดเท่านั้นแหละอ่าปัญหานั้นผุดขึ้นมาทันที
อืม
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 กุศโลบายร้านสต๊อกขนมปังในร้าน
<laughs>
ฟังกี่ทีก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมอ่ะแบบมันไม่เหมาะมากเลยอ่ะคือแบบเหมือนคุณเอาอาหารทิ้งลงแม่น้ำอ่ะแล้วคุณคิดสภาพอ่ะ
อืม อืมใช่
แล้วมันจะยแล้วมันจะสลายทันยังไงอ่ะคือปลามันก็ทุกตัวมันก็ไม่ได้กินขนมปังนะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม เออเพราะว่า
อืม
แล้ว
อืม
เราทำให้ออกซิเจนแม่งต่ำลงไปอีก
อืมเพราะว่า
แล้วไอเดียน้ำแข็งนะที่ลอยน้ำแข็งนะ
โอ้โหน้ำแข็งคิดสภาพประเทศไทยยังไม่ทันขายเลยละลายละ
<laughs>
แค่เอามาจากบ้านนะ
เออ
จะเอาลงไปลอยนะไม่ต้องพกในถังน้ำแข็งอ่ะแล้วปล่อย
เออ
คือแบบต้องโรยเกลือขนาดไหน
ลำบาก
จะถือยังไงถามก่อน
มันแบบมันถึงไม่ละลาย
ถือกระทงอย่างไร
คือ
จะเสียบธูปตรงไหนแปะเทียนยังไงอะไร
คือ ไหน ไหนมันจะเปียกจะอะไรอีกก็เลยแบบทำไมอะคิดแต่ละอันโอ้ยก็กลับมาใช้อุปกรณ์เดิมไอ้พวกแบบเดิมๆก็ได้
แต่พอ เออ อ๋อ แต่พ่อฉันพูดติดตลกไงตอนนั้นน่ะฉันจำได้อยู่ว่าพอเราเริ่มรู้ใช่ปะพ่อฉันน่ะเป็นคนที่มาพูดให้ฟังไงว่าเนี่ยโห
อืม
เนี่ยรุดลงไปดูนะว่าแบบฝายวันต่อมาเป็นไงแล้วก็แบบว่าเออว่ะจริงเพราะว่าด้วยความที่ฉันกับพ่อบางทีก็ไปเดินฝายด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบว่าเออว่ะแล้วพ่อฉันก็พูดติดตลกว่าเออปีหน้าเดี๋ยวพ่อจะลอยน้ำแข็งแล้วพ่อฉันก็จะไปนั่งกงเหล้าอยู่ใช่ไหมอยู่ตรงข้างๆริมแล้วก็บอกว่าไป่ะรุดไปเราไปลอยกระทงกันแล้วพ่อฉันก็แบบว่าหิ้วกระติกน้ำแข็งไปด้วย เออแล้วก็แบบติดขำกันอ่ะเออมันเป็นเหมือนประมาณว่าเราไม่ได้จะลอยจริงๆอ่ะเราคิดอยู่ในใจว่าเราจะยกเลิกการลอยกระทงแบบจริงๆแล้วเราจะเป็นแบบว่าเพื่อนับถือแต่เราเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเกิดพฤติกรรมการเปลี่ยนผ่านว่าแบบว่าเราจะได้ขอพรใช่ปะเราจะได้ขอขมานู่นนี่นั่นใช่ปะแต่เราเปลี่ยนจากการที่แบบว่าเออเป็นกระทงเป็นไม่ลอยกระทงแต่เป็นน้ำแข็งแทนแบบเป็นเหมือนเป็นคำพูดติดตลกอะว่าแบบเราจะอยากให้เกิดวิธีนั้นอยู่นะแต่เราก็ไม่ได้ลอยกระทงจริงแล้วแต่ใช้
อืม
น้ำแข็งแทนละกันอะไรเงี้ยเป็นการพูดติดตลกไป
อืม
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 ของฉันจะเป็น feel แบบนั้น แต่ถาม
เนี่ยคือ
อ่ะ
อือหือว่า
ถ้าอย่างโจทย์เดิมที่ผมถามว่าถ้าเราไม่ยกเลิกลอยกระทงแต่เราเปลี่ยน คิดว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนประเพณีเนี้ยแบบดีไซน์ทุกคนอะถ้าดีไซน์อยากจะดีไซน์ยังไง
อืมนั่นแหละ เก็บขยะคนละชิ้นก็ดีแล้วอ่ะ
มัน
get ปะ คือถ้าเกิดเรารักพระแม่คงคาจริงๆอ่ะ
อืม
มันก็ต้องดู base ของจุดประสงค์ปะ
ก็จริงนะ อืม
อืม
เออจุดประสงค์ของเราก็คือแบบอืมใช่จุดประสงค์ของเราก็
ผมว่าอย่างนั้นอะ make sense สุด
เก็บขยะแม่น้ำ
คือขอขมาใช่ปะเออ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าแถวแถวนั้นมันไม่ใช่แม่น้ำที่มีขยะแต่ว่าเป็นแม่น้ำเน่าเสีย ควรจะทำยังไง
อ่ะ
เราอาจจะต้องแบบขุดลอกคูคลองไหม
ไม่ต้องขนาดนั้น
โอ้โหเป็นกิจกรรมใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะเราแบบ
คน มา เออ อ่าในมุมมองพี่อ่าในมุมมองพี่ก่อนนะพี่คิดว่า
แบบ เออ
เราต้องไอเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของ การบริหารส่วนตำบลส่วนอบจจริงไหม
อืม
มันควรที่จะถูกให้มันเป็นหน้าที่อย่างนั้นแล้วควรมีงบประมาณอ่ะอันนี้ก็การเมืองนิดหน่อยขอนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องอยู่เพราะว่าถ้าเกิดอบจอบตมีงบน้อยงานเทศกาลก็จะน้อยและอลังการน้อยลงการประกวดนพมาศหรือการประกวดกระทงอะไรพวกเนี้ยมันจะมีเงินรางวัลน้อยลงจริงไหม
อืม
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 คนก็จะให้ความใส่ใจน้อยลงการจัดเวทีการอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะซุ้ม สุ่มแจกเลขแจกของอ่ะ
อืม
สุ่มเลขแจกของกาชาเออ นั่นแหละของอบตก็จะไม่มีการสนับสนุนมันจะกลายเป็นของพาณิชย์แทนอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆเงินกว่าจะถึงอบตอบจแม่งโดนหักค่าหัวค่านู่นค่านี่เป็นขนาดไหนต่อไหนวะ
อืม อ่า
<chuckles>
ใช่ก็คือมันถูกหักไปแบบ5%จากงบส่วนกลางของประเทศด้วย เออ
อืม
งบส่วนกลางของประเทศมันเยอะแต่มันถูกตัด5%หายไปเลยงบส่วนกลางนั้นน่ะไม่กระจายไปอีกแล้วอันนี้พูดแบบเชิง insight อะนะ นั่นแหละ
อือหือ
อืมมันก็เลย drop ลงอ่ะอันนี้ก็จะมาพูดตรงประเด็นที่ในมุมมองพี่แล้วก็คือ ถ้าอบตอบจ ได้งบส่วนนี้เขาสามารถรณรงค์ได้ get ปะว่า ธีมหลักของการจัดเทศกาลลอยกระทงของเขาในพื้นที่นั้นของเขาอ่ะเขาจะรักษาธีมแบบไหนโดยธีมของเขาจะต้องรักษาหลักก็แล้วแต่พื้นที่เนาะแต่จุดประสงค์หลักๆของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้แหล่งน้ำของเราอ่ะ
อืม
สะอาดขึ้น หรือน่าใช้มากขึ้นเพื่อเป็นการ
อืม
ขอขมาพระแม่คงคาและรวมไปถึงเหมือนประมาณได้รับพรจากพระแม่คงคามากขึ้น เข้าใจใช่ไหมเหมือนว่าเป็นการได้รับพรด้วยอืม
เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ส่วนกลางด้วยนะว่าส่วนกลางมันม
อืม อืมี
นโยบายอย่างไงด้วยนะเพราะบางทีต่อให้ส
อ่า อืม่
วนตำบลส่วนย่อยอ่ะมันทำนโยบายขึ้นมาแต่ว่า
อืม อืม ใช่ใช่
มันไม่ได้รับความนิยมหรือไม่ได้รับการโปรโมทจากส่วนกลางมามันก็คนก็จะไม่ค่อยแบบ
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นการอุปโลกไปแล้วกันสมมุตินะ
อินอ่ะ อืม
อุปโลกไปว่าสมมุติว่ามีงบส่วนกลางมาแล้วก็ ตรงส่วนตำบลส่วนท้องที่มีงบของตัวเองและเขาต้องเริ่มต้นจากเบสอะไรเข้าใจใช่ไหม
มีงบ อืมเข้าใจ
เออ
อืม
เข้าใจ
อืมใช่นั่นแหละ นั่นมันเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างซึ่งเราแค่มาพูดถึงเรื่องของการว่าถ้าเกิดมันถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะ เออนั่นแหละ
อืมอืม
ซึ่งก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอีกราวๆ4
เบสของมันก็คือ
ปีอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเรามโนไปก่อนแล้วกันเออ
ดูจาก นั้นเนี่ย
อ่าแล้วขนุนนะครับขนุน
เออ
ว่าจะ คิดว่าจะอยากดีไซน์ยังไงอะถ้าเป็นขนุน
อืม
ผมมองว่าถ้าจะแก้กันจริงๆก็อาจจะต้องแบบ ไม่ได้ยกเลิกนะแต่เพียงแต่ว่ารณรงค์หนึ่งอาจจะไม่อาจจะลอยกระทงให้น้อยลงอย่างที่สองคือเราอาจจะมีกิจกรรม แบบอย่างเงี้ย คือแบบเอ้ยมาเก็บขยะไหมมาแบบช่วยบำรุง
อืมอืม
สาธารณูปโภคที่เป็นแบบเกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ยใน
อืม
อืม
ชุมชนเป็นอารมณ์นั้นดีกว่า ผมมองว่าจัดกิจกรรมเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะโอเคกว่าเราอาจจะไม่ต้องเอางบเยอะ
อืม
เอาแบบรวมจิตอาสามามาเก็บขยะตามแหล่งน้ำมาบำรุงแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็ได้หรือ เอาไปทำให้แหล่งน้ำในชุมชนมันดีขึ้นอ่ะอาจจะไม่ต้องไปขุดลอกคูคลองอะไรขนาดนั้นอาจจะทำเป็นสาธารณูปโภคไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยผมมองว่าเป็นอย่างนั้นน่าจะดี
อืมอืม
อืม
แล้วของลูกหินน่ะ
เออลูกเห็นนะ
อืม
คิดว่าไง มีไอเดียยังไงไหม
อืม จริงๆอะไอเดียผม ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นหรอกแต่ว่าผมมองว่า
อืมเราอาจจะยังไม่เห็นภาพมากอืม
เราต้องดูก่อนว่าเป้าหมายจริงๆของงานลอยกระทงคืออะไร
อืมใช่ถูกต้อง
ผมมองงี้ก่อนเพราะว่าสิ่งหนึ่งอะเรามองว่าหนึ่งคือเราขอโทษพระแม่ไอ้เขาเรียกขอขมาแม่คงคาหรือคุณทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่
เหมือนพี่เลย
แบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจคือมันมองได้หลายแบบนะคือมองว่าถ้าแบบดั้งเดิมมันเกิดมาจากการที่
ใช่
ขอขมาพระแม่คงคาอะไรอย่างนี้เนาะซึ่ง
อืม
สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือประชากรเยอะขึ้นทำให้มีการ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่จริงอ่ะผมมองว่าการลอยกระทงอ่ะมันมีขึ้นคนมันเยอะขึ้นทุกๆปีอ่ะแต่สิ่งที่มันอาจจะยังไม่เยอะตามเลยคือเรื่องของการจัดการจัดสรรระบบข้างหลังของตัว
ใช่ปกติ อืม
ผู้จัดการงาน
ใช่
คือต้องบอกว่า
ต้อง
ทุกครั้งที่มีการลอยกระทงในระบบปิดใช่ครับเขาจะหลังวันนั้นเขาจะมีการเก็บขยะตรงส่วนนั้น
ใช่วุ่นวายมาก
ที่แบบว่า
อืม
ใช่ซึ่งมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็มองว่าตรงส่วนนั้นน่ะคนได้อะไรค่อนข้างน้อย เลยมอง
อืม
อืม
ว่า ถ้าผมมองอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะควรที่จะไปเพิ่มตรงจุดนั้นให้มันเยอะขึ้นอาจจะคล้ายๆเหมือนของขนุนแต่ว่าของขนุนจะเป็นการแบบทำแบบสร้างกิจกรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมของผมก็คงจะแบบว่าเอาโอเคถ้าตรงจุดนั้นมันคนมันน้อยเพราะว่ารู้สึกว่าทำไปแล้วมันเหนื่อยมากแต่มันได้ผลตอบรับมาที่ค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเพิ่มในส่วนของ
อืม สนับสนุน อืม อืมอืม ใช่ อืม
ตัว budget เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในการได้รับตรงจุดนั้นซึ่ง
อ่าใช่ อืมอืม
ผมมองว่าคนที่จะมาทำตรงนี้อะ นอกจากจิตอาสา คนที่เขาทำงานตรงนี้อยู่แล้วอย่างเทศกิจอะไรเงี้ยเขาก็ต้องได้รับตรงจุดนี้ที่มันเยอะขึ้นมองว่าอย่างนั้น
อืม ถูก เห็นด้วย
แต่อย่างที่บอกว่า
อาจจะเอาเป็นโบนัสเพิ่มอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อืมอืม
ก็มองว่าเป็น
มันควรอ่ะมันควรได้เลยแหละ
เงิน เป็นรายได้ในส่วนเสริมของตรงของในวันนั้นนะเป็นวันพิเศษนะครับคือ
<chuckles> เออ หรือไม่ก็ประกาศ หาคนจิตอาสามาช่วยเก็บกระทงแล้วก็แถมมีให้ค่าแรงให้ค่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนมาช่วยอยู่แล้ว
มันเอาจริงๆมันก็ควรนะ
อืม มันควรอยู่แล้วแหละเออแต่อันนี้
มันประมาณนั้นครับซึ่งอย่างของตอนผมอยู่บางอยู่ตอนสมัยเรียนเนี่ยผมก็จะมีเนาะตอนช่วงงานสงกรานต์อะหลังงานสงกรานต์ผมจะมีเคยไปช่วยถูพื้น
อืม อืม
แถว
อืม
รอบๆบางแสนอยู่ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างนั้นเหมือนกันซึ่ง
อืมใช่ใช่
อื
มันก็
ม
ใช่แม่งเหนื่อยมากแล้วถามว่าต้องส่วนนั้นเราได้อะไรถ้านอกจากเราได้ดื่มน้ำกับกินของว่างก็ไม่มีอะไรเลยใช่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆซึ่งมันเลยกลายว่า
เออ
จริงๆจริงๆมันควรมีการสนับสนุนตรงนี้เยอะ
แบบบาง
ถูก
กว่า
อืม
ควรอืมใช่ถูก
เดิมเนาะถูกไหม
อืม
ต้องอ่ะแล้วในมุมมองแสนเอายังนะยังไม่จบนะโอเค
ทำให้มองว่าหลายคนมันเลยแบบ อย่างใช่ใช่อย่างเดี๋ยวอีกเดี๋ยวใกล้จบแล้วก็คือมองว่าคนเราอ่ะมัน
เอามา
มองว่าต้องบอกว่าคนหลายคนอ่ะถ้าเรามี budget ตรงส่วนนี้มามันจะทำให้คนเรารู้สึกว่าอยากกระตุ้นตรงส่วนนี้ให้มากขึ้นเนาะ
จริง
ซึ่งอ่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมมองกับอีกอันหนึ่งที่ผมมองก็คือเรื่องของอย่างที่บอกมันคือเรื่องของการทำกระทงซึ่งกระทงอ่ะมันมีวัสดุหลายอย่างที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเยอะในปัจจุบันมองรวมไปถึงเรื่องของการเอากระทงแปลกๆมาใช้เยอะขึ้นซึ่งพอตรงจุดเนี้ยมันเยอะอ่ะมันเลยทำให้ตัวของ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะตัวของ แม่น้ำเรือของอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดสิ่งแปลกๆพวกนี้เยอะขึ้นก็เลยมองว่าถ้าเราลดขนาดของกระทงลงให้มันกลายเป็นกระทงขนาดเล็กมันก็อาจจะย่อยได้ไวขึ้นกว่าการที่เมื่อก่อนเราต้องตัดต้นกล้วยมาทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะอนุรักษ์ในส่วนของตรงนั้นเราก็เปลี่ยนจากการทำกระทงใหญ่ๆอย่างสมัยอย่างแบบเมื่อก่อนเนี่ยให้กลายเป็นแบบเป็นกระทงที่ทำจากแค่ใบตองเฉยๆอ่ะพับเป็นเรืออะไรอย่างเงี้ยเล็กๆแล้วก็ปล่อยลอยตามน้ำก็ได้
อืม
อันนี้ก็คือมอง
อ่ะ
อืม
ว่า
อืม
ก็ยังคงสนับสนุนในส่วนของการลอยกระทงเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเราขอแค่ลดขนาดจากกระทงกลายเป็นพวกแบบ
อืม
เรือเล็กๆได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เป็นพวกแบบ เทียนเทียนหอมอะไรเงี้ยนิดหน่อยๆ
อืมอืม
อ่ะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเทศกาลลอยไฟของแถวพวกภาคเหนือใช่ไหม
อืม ประมาณนั้นครับลอยตามน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายมันก็คือการลอยตามน้ำเหมือนกันอันนี้คือแบบถ้ายังอยากคงอยู่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่า อืมอืม
ใช่แต่ถ้า
แต่ผมว่าแนว
อืม
บอกว่าเรา
คิดนี้ดีนะ
อืมอืม
อืมแต่ส่วนหนึ่งถ้าอยากขอขมาพระแม่คงคา มันมีง่ายอยู่แค่ข้อเดียวเลยครับคุณก็แค่ไปคอยเก็บขยะตามพื้นที่เป็นพื้นแม่น้ำอ่ะเอาจริงอ่ะพระแม่คงคาก็คือแม่น้ำอ่ะอันไหนแม่น้ำสกปรกคุณก็ไปช่วยกระจบแค่นั้นแหละ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆคือ
อืมใช่เบสมันความคิดมีแค่นั้นเลยเออ
เพียงแค่ว่าอ้าวแล้วทำยังไงให้คนไปล่ะมันก็เหมือนกันมันคือเรื่องของ budget หลายๆอย่าง
เออถูกต้อง
ปัจจัย รัฐบาลมันโง่แค่นั้นแหละจบแค่นั้นแหละ
<chuckles>
แต่ผมมองว่าเดี๋ยวเนี้ย
ยอมยอม อืม
ประเพณีลอยกระทงอ่ะวันลอยกระทงอ่ะไม่ได
อืม้
คงไม่ค่อยมีใครแบบอยากจะขอขมาพระแม่คงคาขนาดนั้นหรอกคงส่วนใหญ่คิดว่าแบบกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่ามั้ง
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่เบสทางด้านเศรษฐศาสตร์คือสิ่งนั้นถูกต้อง
อืมใช่ ใช่ครับนั่นคืออันหนึงที่ผมบอกไว้ว่ามัน
อืม
อืม
คือ
มันจะให้หายไปก็คงไม่ได้แต่มันควรมีแต่มัน
มันแบ่งเป็นสอง
ใช่
ก็ต้องมีการปรับปรุงมีนโยบายมีการรณรงค์เพื่อให้มันดีขึ้นแล้วเกิดปัญหาน้อยลง
นี่ไงนะนโยบายไงสงกรานต์1 เดือนเต็มไง
<laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นเออเออเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะแล้วเราคุยเรื่องมุมมองสองกันละพี่ว่านะแสนเนี่ยต้องมีมุมมองเด็ดๆมากแน่ๆถึงถามวันนี้มาไหนลองพูดมาสิมุมมองแสนน่าสนใจแน่เลยกูว่า
คือ คือ คือผมเนี่ยอยากฟังความคิดเห็นคนอื่นแต่ว่า
ชอบไหม เออ
ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีแบบเป็นกิจจลักษณะแต่ว่า ไม่ได้มองว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาพระแม่คงคาแบบที่เราจะต้องแบบ
อืม อืม อืม
ไปบำบัดน้ำเสียอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
สำหรับผมนะเขามี กลุ่มหรือว่าอะไรที่เขาทำตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่อืม
ใช่แต่ว่าผมคิดว่า ถ้าเป็นผมนะผมอยากจะดีไซน์รูปแบบใหม่ก็คือถ้าเราไม่ลอยเราก็แค่เราไม่ต้องลอยกระทงแต่เปลี่ยนมาเป็นแบบ
ลอยแบบดิจิตอลอย่างเงี้ยเหรอ
รู้จัก ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็นขนมไหว้พระจันทร์คือรู้จักขนมไหว้พระจันทร์นะวันไหว้พระจันทร์
อ๋อเออ
ก็
อืม
เออเออ
เราทำขนมรูปกระทงเล็กๆแล้วก็ไหว้แม่น้ำแล้วก็เอากระทงเอาขนมนั้นกลับมากินเงี้ย ก็คือ
อ่า
เราก็ยังแบบได้ขอขมาพระแม่คงคาเหมือนเดิมได้มีเทศกาลที่มาซื้อขนม
อืมอืม อืมอืม
มาซื้อของแบบว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเหมือนเดิม
อืมอืม
แต่เปลี่ยนจากเอากระทงพวกนั้นไปลอยน้ำเนี่ยก็คือขายเป็นขนม
ขนมมากิน
ดีไซน์ก็ขนมแล้วก็เอาตรงเนี้ยมากิน
เออเห็นว่าน่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจอันนี้
เออน่าสนใจมาก
อันนี้ดีนะคือมันคล้ายๆเหมือนแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะที่แบบว่า
ใช่
อืม
เอาสิ่งบางอย่างอะมาทำเป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารอะไรเงี้ยเออ
อืม
เอ้ยเอ้ยแต่นี้อันนี้มีไอเดีย
ว้าวว้าวว้าว
คืออย่างญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีไอเดีย พวกผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นของเขาเขาใช่ไหมเขาจะชูโรงผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นใช่ไหมแต่แปลก
อืม อืม
อืม
ไทยมีนะแต่ไทยไม่ค่อยสนับสนุนจนมันหายไปแบบ จนแทบไม่มีแล้วอ่ะ
เราก็รู้ๆกันอยู่เปล่าวะ <laughs> เราก็รู้ๆกันอยู่เปล่าวะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เรารู้กันอยู่แล้ว
<laughs> ว่าเกิดจากอะไร
แต่จริง เจ้าสัวยังไงล่ะ
<laughs>
แต่จริงๆมันควรมีนะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือ
คือต้องบอกว่าไอ้ที่นี่แหละมองว่าคือมันก็ยังมีสิ่งเขาเรียกว่า
อืม
อย่างที่แสนบอกอะเรื่องเกี่ยวกับหนังโขนอะเขาก็จะมีคนหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเรียกไงมันเป็นลัทธิเนาะในส่วนของเขาก็จะมีกำแพงของเขาอะ
อ่า
มองว่าอะไรที่พวกเราคือต้องบอกว่าตรงจุดเนี้ยของประเทศเราอะมันจะชอบมีกำแพงแม่งทุกอย่างมีกำแพงหมดเลย
อืมอืม
ทำให้หลายๆคนที่คิดครีเอทีฟในส่วนนั้นนะที่ออกมาดูเป็นแบบ หลายคนว้าวหรือรู้สึกชอบรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเงี้ยเออเขาก็อยากที่จะไปผ่านต่อแต่เพราะมันมีคนที่เป็นกำแพง
อืม
แล้วแม่งเสือกดันเป็นคนที่มียศถูกยศสูงมันก็เลยดู
มีอำนาจอืม
มีมันก็เลยทำให้
อืมก็เลยทำอะไรไม่
มีอิทธิพลมีอำนาจ
แบบว่า
ค่อยได้
อืม
ใช่มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปไหนได้อะไรได้อะไรเงี้ย
ในการตัดสิน
อ
เออ
อืม
่า
อืม
ถ้าอยากดูประเทศไทยเป็นยังไงไปดูอิตาลีนะฮะ อิตาลีคือประเทศไทยที่ไปอยู่ยุโรปนะฮะ
<laughs>
อะไรอะไรประมาณนั้นก็
ใช่เหรอ
แล้วถ้า
เลยมอง
อืม